บทที่ 21 แม่เพื่อนมานั่งนี่นะจ๊ะ คุณนายลำเภาพยักหน้าเรียกรจนาไฉนให้เข้าไปนั่งข้างๆตัวท่าน แล้วหลังจากที่ปัดและคุณนายเปรมขอตัวหายเข้าไปในห้องพักชั้นล่างของคุณนายเปรมแล้ว ตกลงว่ายังไงกันแน่จ๊ะเราจะไปกับเขาไหมคราวนี้หรือจะยังแข็งข้อเอาชนะอยู่อีก เพื่อนยังไม่ทราบนี่คะว่าเขาจะต้องการให้เพื่อนไปด้วยหรือเปล่า อุ๊ยทำไมเขาจะไม่ต้องการละจ๊ะผู้ชายที่ไหนในโลกนี้จะไม่ต้องการให้เมียที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆตามไปอยู่ด้วย คุณนายคอนลูกสาวอย่างหมั่นไส้ รจนาไฉนหน้าแดงเรื่อ แต่รายนี้อาจจะไม่เป็นอย่างผู้ชายอื่นๆก็ได้นะคะ คุณแม่ก็เห็นแล้วว่าเขาไม่ได้ออกปากหารือหรือชักชวนเพื่อนแม้แต่คำเดียว นั่นน่ะสิ แม่ก็คอยฟังอยู่เหมือนกัน อันที่จริงเขาควรจะเป็นฝ่ายออกปากปรึกษากับเราก่อนแต่แล้วก็เงียบหายไปไม่อยากพูดทำไมนะ ท่านหันมาจ้องหน้าจ้องตาถาม ทำไมเราจึงไม่ถามเขาเสียเอง เสนอตัวทั้งที่เขาไม่ได้แสดงความต้องการนะหรือคะ รจนาไฉนถามเสียงสูง เพื่อนทำไม่ได้ ไม่เห็นจะแปลกเมื่อเขาไม่ทำหน้าที่ของผัวคือไม่ปรึกษาหารือเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเมียคือพยายามติดตาม ซ้อมความเข้าใจกับเขาในฐานะที่เป็นบุคคลคนเดียวกันตามกฎหมายและเป็นการเตือนเขาทางอ้อมว่าเราเท่านั้นที่เขาควรไว้วางใจ นี่เป็นหลักที่แม่ยึดถือเรื่อยมาและเมื่อเพื่อนควรจดจำไว้เป็นตัวอย่างด้วย คุณนายลำเภาเตือนแต่สำหรับเรื่องนี้บางที พ่อปัดเขาไม่พูดอาจจะเป็นเพราะเขาเกรงใจแม่เกรงใจแม่เพื่อนก็ได้ เกรงใจยังไงคะ เกรงใจว่าเราเป็นฝ่ายขอร้องให้เขาพักอยู่กับเพื่อนนะสิเลยไม่กล้าอ้าปากความจำเป็นกับเรากลัวเราจะไม่ไปด้วยถ้าเป็นรูปนี้แล้วก็เป็นผู้ชายที่น่ารักทีเดียวแหละแม่เพื่อนยังอ่อนนัก รจนาไฉนหน้าแดงอีกครั้งหนึ่งเธอถอนใจเบาๆ เมื่อเรารู้ว่าเขาเกรงใจเราในแง่นี้แล้วก็เป็นหน้าที่ของเราจะต้องแสดงน้ำอกน้ำใจให้เขาเห็นเองจ้ะ เราน่ะอยากได้ เขาน่ะอยากได้เราไปด้วยใจแทบขาดเทียวล่ะทีนี้เราล่ะลูกผู้หญิงน่ะลงมีผัวแล้วก็เปรียบเหมือนเงาของผัวไม่มีเงาที่ไหนจะห่างตัวหรอกลูกมันไม่มีมงคล คุณแม่ต้องการให้เพื่อนไปเหรอคะ รจนาไฉนถามเสียงแผ่ว ไม่ใช่เสือกใส่ไล่ส่งนะจ๊ะ คุณนายรีบปรับความเข้าใจ มันเป็นหน้าที่ของลูกผู้หญิงจ้ะ เพื่อนทราบดีค่ะว่าเพื่อนควรจะไปสุโขทัยพร้อมกับคุณปัดในคราวนี้ แต่อะไรลูก มีข้อข้องใจก็ลองพูดไปทีหรือจะได้ช่วยกันคิดแก้ไข แต่เราไม่เหมือนคู่แต่งงานคู่อื่นนี่คะ คุณแม่ก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเขาปฏิบัติต่อวันสำคัญในชีวิตแต่งงานของเราอย่างไร เพื่อนคิดว่าเขาเต็มใจ ให้เพื่อนไปไม่ได้ง่ายๆหรอกค่ะ คุณแม่ โอ้ย อย่าคิดมากเป็นอันขาด เขาทำผิดมากแล้วเลยอย่าช่วยให้ความผิดของเขาแลดูใหญ่โตขึ้น ต้องทำเสมือนว่ามันเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว เป็นเรื่องธรรมดาไงจ๊ะ แล้วเขาก็ทำเหมือนเราไม่มีความหมาย ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาเรื่อยไปงั้นเหรอคะ อ้าว เอาชนะเขาด้วยความถูกต้องสิลูก คุณนายปลอบประโลม เขาทำตัวไม่สมกับเป็นสุภาพบุรุษ แม่เห็นแล้ว รู้แล้ว สงสารลูกจะตาย แต่เราต้องไม่ทำผิดตอบเขา หน้าที่ของเราจะต้องไป เราไปโดยไม่ต้องให้เขาเชื้อเชิญก็ได้ เขามาขอเราแต่งงานแล้ว สามีอยู่ที่ไหนเราก็จะต้องไปให้ถึงที่นั่น จะทำไมเราล่ะ ให้มันรู้ไปว่ากล้าแสดงท่าไม่เต็มใจ แล้วมาบอกแม่ แม่จะพูดกับคุณเปรมเอง อุ๊ย อย่าเลยค่ะคุณแม่ ป้าเปรมดีกับเราเหลือเกิน ท่านคงไม่เต็มใจให้ลูกชายปั้นปึงกับเราแน่ๆ รจนาไฉนพนมมือกราบคุณนาย น้ำตาคลอ เพื่อนทราบอยู่เต็มอกว่าเพื่อนควรจะไป เพื่อนไม่ยอมละทิ้งหน้าที่ของเพื่อนหรอกค่ะ แต่มีบางสิ่งบางอย่างทำให้เพื่อนต้องรอ รอฟังความเห็นหรือคำชักชวนจากเขาสักคำหนึ่ง เผื่อว่าวันข้างหน้าเพื่อนจะได้ไม่ต้องช้ำใจมากนัก เพราะเขาค่อนขอดว่าเพื่อนเขาติดตามขอไปอยู่กับเขาเอง อะไร นี่เจ้าแง่เจ้างอนเข้าใส่กันถึงเพียงนี้เชียวหรือแม่เพื่อน คุณนายอุทานอย่างไม่สบอารมณ์ แล้วก็ทำเป็นหัวเราะอย่างขบขัน จะแสนงอนไปสักกี่วันเทียว ผัวก็เมีย ผัวก็หนุ่ม เมียก็สาว อยู่ที่นี่มีคนอื่นคอยเติมเชื้อไฟให้ขุ่นเคืองยุ่งเหยิงกันแล้วไม่หยุดละมั้ง ไปอยู่กันตามลำพังผัวเมีย คงจะว้าเหว ต้องหันหน้าเข้าหากันอยู่ดีแหละ ตามใจตามใจ เมื่อจะรอตั้งแง่เข้าใส่กันก็ตามใจ พูดมากนัก เดี๋ยวจะหาว่าแม่ขับไล่ใส่ส่ง ไม่เพียงแต่ตามใจเพื่อนเฉยๆเท่านั้นนะคะ คุณแม่ต้องไม่ไปพูดกับเขาหรือทำประการใดประการหนึ่งให้เขาจำต้องมาชักชวนเพื่อนเป็นอันขาด หญิงสาววิงวอน เอ๊ะ ทำไมต้องมีกฎข้อบังคับหลายอย่างจริง เพื่อนต้องการคำเชิญชวนที่มาจากใจจริงของเขานี่คะ ไม่ใช่พวกเราไปบีบบังคับให้เขาจำใจต้องรับเพื่อนไปด้วย แหม บทบาทมาก คุณนายคอนให้ อยากรู้นัก นี่ถ้าเขาไม่ออกปากแล้วก็ตัวจะทำยังไงจ๊ะ หญิงสาวยิ้มอย่างมั่นใจ เพื่อนจะไม่ยังไงหรอกค่ะ นอกจากนั่งยิ้มด้วยความดีใจ อ๋อ ดีใจที่จะเป็นแม่ม่ายผัวร้างน่ะเหรอจ๊ะ แหม คุณแม่เรียกเพื่อนเสียหายหมดเลยค่ะ อ๋อ รู้เหมือนกันเหรอว่าไอ้ตำแหน่งแม่ม่ายผัวร้างน่ะ มันเสียหาย ไม่น่าชื่นชม ท่านประชด ขอสักทีเถอะนา อย่าเล่นตัว เมื่อเราหมดสภาพนางสาวเสียแล้วอย่างนี้หน่อยเลย ผู้ชายเขาจะได้เปรียบนะจะบอกให้ เดี๋ยวเขาทิ้งไปจริงๆแล้วก็จะต้องโศกา ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณแม่ เพื่อนไม่ต้องโศกาอยู่คนเดียวแน่นอน ใครเขาจะโศกาด้วยล่ะจ๊ะ อย่างน้อยก็คงมีคุณภพอีกคนหนึ่งที่จะช่วยโศกาค่ะ คุณนายลำเภานิ่ง นิ่งงัน จ้องหน้าธิดาเลี้ยงอย่างงงๆ ครั้นแล้วท่านก็ถามเสียงแหบว่า หมายความว่ายังไง หึงน้องอย่างนั้นหรือ อุ๊ย เปล่าค่ะ เพื่อนไม่ได้หึงคุณภพเลยสักนิดเดียว หญิงสาวปฏิเสธ ไม่หึง แล้วทำไมต้องพูดอย่างนั้นด้วย คราวนี้คุณนายไม่พยายามซ่อนความไม่พอใจไว้อีก พูดชอบก้น กงการของอะไรแม่ภพด้วย เขาจะต้องโศกาเพราะในปัดทิ้งไป ไม่ใช่กงการอะไรหรอกค่ะคุณแม่ เพียงเพื่อนเพียงแต่เห็นว่าเขาถูกอัธยาศัยกันมา ถ้าคุณปัดเขาทิ้งเพื่อนไปก็เท่ากับว่าเขาก็ต้องห่างเหินคุณภพไป โดยปริยาย อย่างน้อยอาจจะทำให้คุณภพเสียใจไปหลายวัน อ๋อ ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นี่พูดเสียอย่างกับเขาจะทิ้งไปไหนเลยในลักษณะเดียวกัน ฉันก็ตกลงนึกว่าหึงหวงกันขึ้นระหว่างพี่น้องซะแล้วสิ ท่านเมินหน้า เอาเถอะจ้ะ ตามใจ จะรอดูอกดูใจกันก่อนก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมนะว่าฉันเตือนแล้ว คุณแม่ต้องไม่ลืมที่เพื่อนขอร้องด้วยนะคะ อ๋อ อย่า ฉันไม่ยุ่งด้วยหรอก รจนาไฉนลอบพิศดูสุภาพสตรีที่เธอนับถือเป็นมารดาบังเกิดเกล้าด้วยความน้อยใจเพิ่งจะมองทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนเดี๋ยวนี้เองโลมฤทัยทำอะไรหลายอย่างที่ไม่น่าชมเกี่ยวกับปัดแต่คุณแม่ยังมองไม่เห็นความผิดถ้าหากเธอยังโง่เขลาตกอยู่ในความลวงอันมืดมนเหมือนแต่ก่อนเธอก็จะห้ามน้องสาวแสนสวยของเธอเสียเองมิให้คลุกคลีใกล้ชิดกับเขานักผู้ชายคนนั้นมีแต่ถ้อยคำเหน็บแนมให้คับแค้นใจเขาไม่สู้จะยกย่องผู้หญิงของสกุลวิชนีนักดูเหมือนจะดูหมิ่นแทบทุกขณะจิตด้วยซ้ำไปแต่ในฐานะที่เธอกำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันรจนาไฉนไม่อาจเปิดปากตักเตือนใครได้คุณแม่เห็นดีด้วยไม่ตำหนิโลมฤทัยนั่นเท่ากับการกระทำของโลมฤทัยอยู่เหนือคำเตือน รจนาไฉนจำต้องขมขื่นอยู่เงียบๆขมขื่นต่อการแสดงตนเป็นสาวน้อยน่ารักฉ่อเราะพี่เขยของโลมฤทัย ถ้ารจนาไฉนมีโอกาสล่วงรู้ความจริงในใจของคุณนายลำเภาเธอคงเสียดายความน้อยใจของตัวเองเป็นอันมาก หญิงสูงอายุเต็มไปด้วยความเร่าร้อนยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ถึงกับลงทุนเดินตามธิดาจนทั่วตึกพบว่ากำลังซุกตัวอยู่ในเงามืดเหนือลานระเบียงชั้นบน ยังไงมานั่งอยู่เงียบๆคุณแม่เหรอคะพบกำลังคิดอะไรเล่นนะคะ โลมฤทัยตอบด้วยเสียงเหนื่อยผิดปกติแสดงความคิดที่ยังหนักหน่วงจนไม่อยากเคลื่อนไหวแม้แต่การทรงตัวขึ้นนั่งตรงๆก็อืดอาดไม่ปราดเปรียวเช่นเคย แม่จะขอเวลาสักนิดได้ไหม ได้สิคะ คราวนี้ หญิงสาวลุกที่นั่งให้แก่มารดาแล้วตัวเองก็นั่งถัดไป คุณนายลำเภาเหลียวหน้าเหลียวหลังอย่างระแวง เราจะพูดกันที่นี่ได้หรือแม่พบ โธ่นี่บ้านของเรานะคะคุณแม่พบถ่ายว่าคุณแม่จะพูดถึงคู่นั้นใช่ไหมคะ ใช่ เธอไม่ได้ยินดอกค่ะเขาอยู่ด้านโน้นจะต้องกลัวอะไรล่ะคะ แม่พบเมื่อกี้แม่พูดกับแม่เพื่อนเขามา ถึงเรื่องที่โทรเลขเรียกตัวพ่อปัดมาจากสุโขทัย คุณนายลำเภาเล่าเบาๆ แม่สนับสนุนให้ตกลงติดตามสามีกลับบ้านเสียในคราวนี้ คุณแม่ไปยุ่งกับเขาทำไมก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาจะหาว่าคุณแม่อยากให้เขาไปพ้นบ้านหรอกค่ะ แม่อยากให้เขาไปจริงๆนี่ ไม่ใช่แม่รังเกียจเดียดฉันหรอกนะแต่แม่กลัวว่าขืนอยู่ไปนานมันจะเกิดยุ่งขึ้นมาสักวันหนึ่งวันนี้แม่เพื่อนเขาก็แย้มพรายความรู้สึกของเขาออกนิดหนึ่ง ความรู้สึกอะไรคะ ความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องที่เราคุ้นกับสามีของเขาจนเกินหน้าเขาน่ะสิ คุณนายกระแทกเสียงท่านเล่าการสนทนาระหว่างท่านกับรจนาไฉนให้ฟังถี่ถ้วนเสริมว่า ถึงเขาจะอ้างว่าไม่หึง แม่ก็ไม่เชื่อ ถ้าไม่หึงจะต้องพูดอย่างนั้นทำไมกัน โลมฤทัยหัวเราะเสียง โลมฤทัยกลับหัวเราะเสียงใส เธอชื่นชมในคำบอกเล่าของมารดามากกว่าจะตื่นเต้นตกใจ นะ ยังจะหัวเราะอีก แม่หรือร้อนใจแทบตาย คุณนายว่า โถ แม่ขา จะร้อนใจไปทำไมกันล่ะคะ อ้าว ดูฟังพูดเขาแน่ จะไม่ให้แม่ร้อนใจได้หรือ ลูกสาวไปทำจูจีกับสามีเขา จนเมียเขาออกปากสะกิดมาน่ะ แม่ที่ไหนจะไม่ร้อนใจละจ๊ะ โถโถ คุณแม่ของภพ ร้อนใจให้เหนื่อยเปล่าๆไปทำไมกันคะ ใช่ว่าภพคิดจะแย่งเขาเมื่อไหร่แล้วคะ คิดหรือไม่คิดก็ไม่รู้ล่ะ เดี๋ยวนี้เมียเขาหึงมาแล้ว ว่ายังไงจ๊ะ ภพจะว่ายังไง คุณแม่ถามว่าภพจะว่ายังไงหรือคะ โลมฤทัยหัวเราะคิกคัก ภพจะว่ายังไง ภพก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะสิ คุณนายทำตาโต อะไรนะ แม่ภพ ท่านร้องเสียงแหลม อ๋อ นี่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เขาหึงอย่างนั้นเหรอ โอ้ย แม่จะเป็นลม อย่าพึ่งเลยค่ะคุณแม่ขา ฟังภพอธิบายก่อนไม่ได้หรอ คุณปัดมาอยู่บ้านเราเพียง 2-3 วัน ก็มาปัวพันกับภพจนกระทั่งเมียเขาหึง มันน่าขันจะตาย โลมฤทัยยกหลังมือขึ้นปิดปาก ทำอาการกั้นหัวเราะ แต่มันเป็นเครื่องแสดงว่าลูกสาวคุณแม่มีเสน่ห์ดีนะคะ ภพสวย น่ารัก จึงมีคนมาหลง แม้กระทั่งพี่เขย ก็หลงจนพี่สาวหึงหวง ความหึงหวงจะทำให้เขารู้ตัวว่าเขารักคุณปัดนะคะคุณแม่ ถ้าเขาจะรักกันจริงๆ คุณแม่ไม่ดีใจหรอกเหรอคะ ทำไมแม่จะไม่ดีใจ ถ้าเขารักกันโดยไม่ต้องมีแม่ภพไปขวางกลางอยู่ด้วย แม่ภพจะคิดยังไงกันก็แล้วแต่เถอะ แม่น่ะ ไม่เอาละแทนที่เขาจะสรรเสริญว่าแม่ภพสวย น่ารักน่าหวง เขาจะมาเล่นงานเอาละสิว่าหมดหนทางจะใช้ความสวยความน่ารักของตัวเอง เกี่ยวเหยื่ออื่นแล้วละสิ จึงมาเล่นกับผัวเขา คุณแม่ โลมฤทัยอุทาน เสียงของเธอแสดงชัดเจนถึงความเจ็บปวดรวดร้าวใจ จนมารดาตกใจ รีบอุทานและล่ำละลักว่า แม่ภพ แม่ขอโทษ แม่ไม่ได้เจตนา แม่เพียงแต่ คุณแม่ นี่คุณแม่เหรอคะ ที่ว่าภพอย่างเนี้ย แม่ขอโทษแม่พบ แต่ทำไมลูกจะต้องเดือดร้อนถึงแค่นี้ด้วยล่ะ แม่ไม่เข้าใจ รวมฤทัยฝืนยิ้มในความคิด เป็นยิ้มอันเศร้าสร้อยขมขื่นแต่เธอเข้าใจดีว่ามารดาจะไม่มีวันทราบเลยว่าเธอเจ็บปวดเดือดร้อนเพราะอะไรเพราะท่านไม่เข้าใจเธอ รวมฤทัยเจ็บช้ำเพราะคำพูดท่านก่อกระตุ้นปมด้อยของเธออย่างแรง จริงสิความน่ารักของเธอเกี่ยวเหยื่ออื่นไม่ติดแล้วเหยื่อนั้นบังเอิญเป็นประวุฒิวุฒิศักดิ์ นี่คุณแม่จะว่ายังไงนะถ้าเราหน่วงเหนี่ยวคุณปัดไว้ให้จงได้ไม่ให้เขาไปสุโขทัยหรือถ้าไม่สำเร็จเราจะแกล้งไม่ให้เขาพาคุณเพื่อนไปด้วยให้อยู่อู่ยั่วประวุฒิทางนี้ให้สมน้ำหน้าอยากทำหึงเราให้สมกับคุณที่คุณแม่ประมาทเรา รวมฤทัยวิชนีคิดคนเดียวด้วยความคลั่งแค้นอันสว่างโพลงยิ่งกว่าแรงไฟสักร้อยแรงเทียนหากจะนำมาติดณชานเฉลียงในวันนั้น จบบทที่ 21